เคยไหมครับคุณพ่อคุณแม่เราเริ่มเดินช้าลงปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อมากขึ้นนอนหลับไม่เป็นเวลาใครที่มีอาการแบบนี้อยู่วันนี้ผมจะมาบอกวิธีในการดูแลผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านหรือว่าท่านที่เป็นผู้สูงอายุอยู่แล้วนะครับเราจะมาฝึกกันว่าเอ๊ะมันจะมีอะไรช่วยทำให้สุขภาพเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็อายุยืนยาวแล้วก็สามารถดูแลตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับผู้สูงอายุวันนี้เราจะมาคุยกันว่าเราจะทำยังไงให้อายุยืนยาวนะหลายๆครั้งผมก็เคยพยายามจะดูนะแต่จริงๆเนี่ยมันก็แล้วแต่คนด้วยอันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่คนว่าเราจะดูแลสุขภาพได้ดีมากน้อยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถามว่าในค่าเฉลี่ยเนี่ยมันก็มีนะค่าเฉลี่ยก็มีนะครับผู้ชายก็จะอยู่ประมาณสัก70 73นะครับผู้หญิงก็80 อัพเนาะอายุเฉลี่ยของคนไทยนะครับทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยเรากำลังจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุสังคมผู้สูงอายุคือถ้าประชากรประเทศไทยเนี่ย60-70 ล้านคนเนี่ยแล้วมีผู้สูงอายุประมาณ 20% นี่คือสังคมผู้สูงอายุแบบสมบูรณ์แบบเลยนะครับก็คือซุปเปอร์ไปเลยในอีกประมาณสัก10 ปีขึ้นไปเนี่ยอาจจะเป็นระดับนั้นแล้วล่ะไม่ใช่อาจจะเป็นแน่นอนเพราะว่าประชากรก็เกิดได้น้อยด้วยเนาะผู้สูงอายุก็จะเยอะขึ้นอายุจะยืนยาวขึ้นครับการดูแลตัวเนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งสำคัญครับการรักษาทางการแพทย์เนี่ยถือว่าดีมากเดี๋ยวนี้ดีมากทำให้อายุยืนยาวมากนะครับแต่มีคำว่าแต่นะแต่เราจะอายุยืนยาวแบบแข็งแรงแบบสุขภาพแข็งแรงไปไหนมาไหนสะดวกหรือเราจะอายุยืนยาวแบบนอนอยู่บนเตียงแล้วก็ใช้เทคโนโลยีที่เรามีทั้งหมดคอยดูแลเราเช่นใส่สายช่วยหายใจใส่สายฟอกไตอะไรแบบนี้ครับเราจะเลือกแบบไหนกันวันนี้เราต้องมาคุยกันทีนี้เราจะมาดูว่าเอ๊ะเราจะให้เราแข็งแรงโดยที่เราเป็นผู้สูงอายุที่แข็งแรงอย่างไรอย่างแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่าผู้สูงอายุอายุเท่าไหร่นะครับผู้สูงอายุก็คือประเทศไทยตัดที่60ปีขึ้นไปเนาะถ้าต่างประเทศบางประเทศจะตัดที่55ปีนะครับแต่ว่าถ้าประเทศไทย55ปีถือว่าเป็น pre-aging เนาะดังนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวครับทีนี้การดูแลสุขภาพของเราผมจะบอกเลยมันจะมีอยู่เอาง่ายๆถ้าเราเคยได้ยินก็คือ3อ 3ออแรกเลยนะครับออกกำลังกายอันนี้เพจนี้สอนประจำเรื่องของการออกกำลังกายออกกำลังกายทำอย่างไรผู้สูงอายุจำเป็นต้องออกกำลังกายไหมต้องตอบเลยว่าจำเป็นและจำเป็นมากด้วยนะครับสมัยก่อนตอนที่เราเด็กๆเนี่ยฮอร์โมนเราดีฮอร์โมนเราดีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายเยอะกล้ามเนื้อเราก็ยังมีกล้ามเนื้อเป็นมัดๆเลยแต่พออายุเริ่มสัก35ขึ้นไปฮอร์โมนมันจะตกพอฮอร์โมนตกปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับกล้ามเนื้อมันจะเริ่มเล็กลงกล้ามเนื้อเล็กลงกล้ามเนื้อเล็กกล้ามเนื้อลีบนะไม่ค่อยออกกำลังกายกล้ามเนื้อก็จะ ลีบลงเร็วขึ้นพอลีบลงเร็วขึ้นเกิดอะไรครับเกิดโรคที่เราเคยได้ยินโรคนี้ไหมเดี๋ยวต่อไปนะก็คือโรคมวลกล้ามเนื้อน้อยเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาประกาศเป็นโรคแล้วนะ WHO ประกาศเป็นโรคเลยนะว่ามวลกล้ามเนื้อมันเล็กลงพออายุเริ่มเยอะขึ้นมวลกล้ามเนื้อลดลงแต่ก่อนผมจะพูดถึงหมอนรองกระดูกประจำเลยเนาะแต่จริงๆแล้วอ่ะมวลกล้ามเนื้อสำคัญมากเลยนะครับพออายุเริ่มเยอะขึ้นมันจะสวนทางกับมวลกล้ามเนื้อมันจะลดลงไปเรื่อยๆและใครที่ไม่ค่อยออกกำลังกายก็จะมวลกล้ามเนื้อลดไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งการออกกำลังกายที่จะช่วยให้มวลกล้ามเนื้อเนี่ยมันยังคงประสิทธิภาพยังคงขนาดของมันอยู่ หรือว่ามีมวลกล้ามเนื้อที่มีเปอร์เซ็นต์เยอะอยู่ ก็คือการออกกำลังกายแบบมีแรงต้านครับไม่ใช่การออกกำลังกายแบบยืดเหยียดที่ผมพายืดอย่างเงี้ยไม่ใช่นะการยืดเหยียดพวกนี้ไม่ได้ส่งเสริมให้ตัวมวลกล้ามเนื้อมันจะเยอะขึ้นนะครับแต่การออกกำลังกายแบบมีแรงต้านเท่านั้นนะฮะจะเป็นตัวที่เพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้มวลกล้ามเนื้อมันใหญ่ขึ้น ซึ่งการที่จะทำให้กล้ามเนื้อนี่มันใหญ่แล้วก็มีความแข็งแรงมากขึ้น เราทำแค่ครั้ง 2 ครั้งไม่ได้เนาะเราอาทิตย์หนึ่งเราต้องทำอย่างน้อย 5 วันขึ้นไป การที่เราจะสร้างมวลกล้ามเนื้อเนี่ยไม่ใช่จะสร้างภายในอาทิตย์ 2 อาทิตย์ เราสร้างกันเป็นปี แล้วถ้าเราไม่อยากให้มันหายไปตั้งแต่ตอนเราอายุ 30 เราก็ต้องทำตั้งแต่ตอนนี้ครับ ดังนั้นการออกกำลังกายยกตัวอย่างเช่น squat ใช่ไหมครับ squat ที่เป็น squat บนเก้าอี้ก็ได้ หรือเป็น wall squat ก็ได้นะครับ การทำ plank นะฮะการทำ lunge นะครับพวกนี้ได้หมดเลย การใช้ยางยืด การยกดัมเบล การยก weight ได้หมดเลยนะ ถ้าใครที่สามารถที่แข็งแรงและไม่มีปัญหาเรื่องระบบกระดูกและกล้ามเนื้อพวกนี้สำคัญมาก นี่คือเรื่องของการออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงครับ อีกอันหนึ่งที่ควรจะต้องควบคู่มาด้วยกันก็คือการออกกำลังกายแบบอะไรฮะ เพิ่มความทนทาน การออกกำลังกายแบบเพิ่มความทนทานเราช่วยเรื่องอะไรครับ ช่วยเรื่องของระบบหัวใจและหลอดเลือดครับ ระบบหัวใจเป็นอย่างไร ระบบหัวใจก็คือเวลาที่เราอายุเยอะขึ้น ถ้าเราบริโภคอาหารไม่ดีนะ ไขมันในเลือดจะสูง หัวใจก็ทำงานไม่ดี หัวใจทำงานไม่ดีความดันโลหิตสูงขึ้นนะครับ ไตเริ่มไปก็มีปัญหา ดังนั้น การออกกำลังกายแบบ cardio เนี่ยจะช่วยเรื่องของระบบหัวใจและหลอดเลือดได้ดี cardio เนี่ยยกตัวอย่างอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น การเดิน การปั่นจักรยาน การว่ายน้ำอะไรก็ตามที่มันทำต่อเนื่องกันอย่างน้อยประมาณสัก 30 นาทีขึ้นไปอะครับถึง 1 ชั่วโมง โดยที่ไม่อยู่นิ่งๆนะ ถ้าเราหยุดนิ่งแสดงว่ามันไม่โอเคละแต่ถ้าเราทำต่อเนื่องเนี่ยโอเคทำให้หัวใจมันเต้นอยู่ในขณะนั้นอะอยู่อย่างนั้นอะประมาณสัก 30 นาทีจะโอเคมาก แต่ถ้าใครทำไม่ได้ประมาณ 15 นาทีก่อนก็โอเคนะครับ อีกอันนึงครับออกกำลังกายอีกชนิดหนึ่งคือการออกกำลังกายที่ผมสอนประจำเลยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อครับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อสำคัญอย่างไร มันก็จะสำคัญเรื่องของการเพิ่มความยืดหยุ่นเนาะมันจะทำให้ข้อต่อต่างๆ ที่เราใช้งานอยู่เนี่ยมันไม่ติดแข็ง เวลาที่เราจะทำนู่นทำนี่มันจะทำได้ง่ายขึ้น เช่น หัวไหล่เรายกได้สุดเราเอี้ยวแขนได้เยอะขึ้น เราก็จะสามารถทำฟังก์ชันที่มันจะสูงได้มากขึ้น ยกตัวอย่างประมาณนี้ แล้วก็จะลดอาการปวดเมื่อยหรืออาการตึงของกล้ามเนื้อได้ด้วย ประมาณนี้นี่คืออแรกนะ ถ้าเผื่อเราทำได้จะดีมากๆเลยนะครับอีกอหนึ่งที่น่าสนใจก็คืออาหารครับ เราทานอาหารนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนตอนเด็กๆ เราทานอาหารกัน 4 มื้อ 5 มื้อ ปกติเลย เด็กๆนะกินได้ตลอดจะนอนแล้วก็ทานได้ แต่อายุเยอะขึ้นเนี่ยเราจะทานแบบเด็กๆ ไม่ได้แล้วครับ การที่เราจะไปทานที่มี high carb ก็คือแป้งเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้มันเกิดโรคเบาหวานตามมาได้ แล้วก็จะทำให้เกิดการสะสมของพวกไกลโคเจนตามส่วนต่างๆของร่างกาย ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องทำคือเราต้องลดแป้งนะครับต้องลดแป้งเนาะอาหารเนี่ยต้องลดแป้งก่อนเลย การกินถ้าเรามีน้ำหนักที่เกิน เราจะต้องกินอาหารให้เป็นเวลา เป็นเวลาในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเช้าเที่ยงเย็นนะเป็นเวลาคือจริงๆต้องกินให้เป็น IF เนาะ intermittent fasting เนาะก็คือเราจะกินอยู่ประมาณแค่ช่วงเวลาหนึ่งครับ8ชั่วโมง หรืออาจจะ6ชั่วโมงหรืออาจจะ10ชั่วโมงก็ได้นะแต่เราจะกินในช่วงเวลานี้เท่านั้นถ้าหลังเวลานี้ดื่มได้แต่น้ำเปล่าอย่างเดียวเลยมันจะช่วยทำให้เราควบคุมเรื่องของน้ำหนักของเราได้ดีขึ้นเราออกกำลังกายเกือบตายเลยแต่เรากินเยอะไม่มีประโยชน์เลยนะครับร่างกายเราเหมือนเตาเผาผลาญนะครับร่างกายเราจะมีระบบเมตาบอลิกเตาเนี่ยกำลังลุกโชนตอนเด็กๆอะลุกเลยลุกนอนอยู่เฉยๆเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พออายุเริ่มเยอะขึ้นให้ไปออกกำลังกายเหงื่อยังไม่ออกเลยต้องออกหนักๆอ่ะเหงื่อมันถึงจะเริ่มซึมๆเองนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยแค่นั่งอากาศร้อนๆหน่อยก็แย่แล้วเหงื่อออกมากแล้วอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นการทานอาหารครับลดแป้งกินให้เป็นเวลาเนาะเริ่มทานตอน 8 โมงเช้าเราควรจะหยุดทานตอน 4 โมงเย็นลดอะไรอีกคือน้ำตาลยกตัวอย่างเช่นน้ำหวานโค้กน้ำอัดลมพวกนี้ต้องลดเลยครับเพราะว่าพวกนี้มันให้พลังงานค่อนข้างสูงแล้วมันจะทำให้สิ่งที่เราอุตส่าห์ออกกำลังกายมาแทบเป็นแทบตายเนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเกิดขึ้นเลยนะมันเผาอะไรไม่ได้เลยนะครับอีกอันหนึ่งครับเราจะต้องเพิ่มไขมันดีครับเพราะว่าเราอะทานอาหารถ้าคนที่ไม่ค่อยคุมเรื่องอาหารนะควรจะต้องทานไขมันดีให้มากยกตัวอย่างเช่นไขมันดีก็จะมาจากปลาแซลมอนใช่ไหมน้ำมันมะกอกใช่ไหมพวกนี้นะครับไขมันพวกนี้จะช่วยทำให้อะไรครับจะช่วยทำให้ไขมันในหลอดเลือดของเราเนี่ยมันปรับไขมันที่มันเล็กกลายเป็นไขมันใหญ่ที่มันจะต้องไม่เกิดการอุดตันที่หลอดเลือดได้อีกอันนึงครับก็คือโปรตีนครับโปรตีนสำคัญมากเมื่อกี้พูดไปแล้วเรื่องของมวลกล้ามเนื้อที่มันลดลงเนาะดังนั้นการที่เราเสริมโปรตีนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแต่โปรตีนที่ว่าเราก็จะต้องเอามาจากเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์ยกตัวอย่างเช่นอกไก่เนื้อปลาหรือว่าถั่วก็ได้นะครับถั่วนี่ก็จะมีไขมันด้วยเนาะพวกนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยและอีกสิ่งหนึ่งครับที่มันมาด้วยกันเลยก็คืออารมณ์ครับอารมณ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้ครับถ้าเผื่อว่าเรามีภาวะเครียดนะมันจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่มันจะไปทำให้เราเนี่ยมีการเผาผลาญที่มันต่ำลงด้วยมันก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมันแย่ลงด้วยอันนี้คือกลไกของความเครียดเนาะทีนี้ถ้าเผื่อว่าเราเป็นเบาหวานเราคุมความเครียดไม่ได้เนี่ยเบาหวานก็จะขึ้นได้ความดันเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นกลุ่มพวกนี้มันจะต้องไปด้วยกันเราจะต้อง control ความเครียดให้ได้แล้วก็ต้องออกกำลังกายแบบ cardio จะช่วยลดความเครียดด้วยนะครับแล้วก็ควบคุมอาหารให้เหมาะสมพวกนี้ถ้าเรา control ได้จะดีมากสุดท้ายก็คือการนอนครับพักผ่อนให้เพียงพอครับหลายๆท่านก็จะบอกว่าโอ้ยนอนไม่ได้หรอกนอน5ชั่วโมงก็ตื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆเราก็ต้องนอนให้ได้ 6-8 ชั่วโมงอยู่ดีครับถึงแม้ว่าเราจะอายุเยอะขึ้นแต่จริงๆก็ต้องนอนให้ได้ครับวิธีการก็คือเราจะต้องออกกำลังกายแล้วก็นอนให้เป็นเวลาพวกนี้ก็จะสามารถช่วยได้ระดับหนึ่งเนาะเท่านี้แหละฮะ3อที่สำคัญที่เราจะต้องทำเป็นกิจวัตรประจำวันและอีกอันหนึ่งที่อยากจะนำเสนอเลยก็คือการตรวจประเมินสุขภาพประจำปีครับจริงๆมันต้องตรวจทุกปีนะอายุ35ขึ้นไปก็ต้องตรวจแล้วอะครับ35 30ขึ้นไป40ขึ้นไป60นี้ยิ่งต้องตรวจเลยก็คือเราจะต้องตรวจสุขภาพครับอย่างน้อยๆก็คือรูทีนของเลือดนั่นแหละเบาหวานความดันพวกนี้ต้องตรวจประจำเลยตรวจทุกปีนะครับปีละ1ครั้งอย่างน้อยแล้วถ้าใครที่มีปัญหามีโรคพวกนี้ก็ควรจะต้องตรวจแล้วก็รับยาให้เป็นสม่ำเสมอเนาะสรุปได้ก็คือว่า 1 ออกกำลังกายนะออกกำลังกายให้ครบ3ส่วนนะเนาะเพิ่มความแข็งแรงนะความยืดหยุ่นนะมี cardio ร่วมด้วยนะครับแล้วก็อาหารทานอาหารให้มันครบนะครับลดแป้งเนาะเพิ่มไขมันดีนะครับเพิ่มโปรตีนนะอีกอันนึงก็คือเรื่องของการลดความเครียดครับเรื่องของอารมณ์เราจะต้องไม่เครียดนะครับแล้วเราก็ต้องนั่งสมาธิฝึกหายใจแล้วสุดท้ายก็คือเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอนะครับที่สำคัญตรวจสุขภาพทุกปีครับทุกปีประมาณนี้นะครับและเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de.